กินนมต้องไม่โวยวายถูกไหมไหนบอกซิไม่โวยวาย
ไม่รวมไว้
ใจเย็น
แต่เด็ก
ๆแล้วก็กินนมก่อนกินนมต้องขอบคุณไหม
ขอบคุณครับ
รักป๊าป๊าไหม รักป๊าป๊าไหม
คนเดียวเอง
ฮะ แค่นี้เองจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บป๊าป๊าก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บป๊าป๊าแล้วกินเลยไม่ต้องท่องอะไรด้วยจุ๊บจุ๊บ หอมแก้มป๊าหน่อยหอมแก้มป๊าหน่อย โอเค เห็นไหมครับใจเย็นๆก็ได้กินพูดกันดีๆก็ได้กินแล้วลูก รู้ป่ะลูก เยี่ยมนี่บอกเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมทำไงเยี่ยม เยี่ยม
โอ้ชนด้วยชน
เก่งมาก ป๊าป๊าเป็นพิธีกรอยู่บนเวทีป๊าป๊าทำมือไงนะ ทำนะแล้วพร้อมทำได้ไหม ทำได้ทำงี้ทำได้ไหม เยี่ยมไหม เออ
ไม่เยี่ยม
จับขวดดีๆครับจับขวดดีๆชูนิ้วอย่างนี้ ชูนิ้วไหม